นนท์อาราขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ อันโบชิจะเปลี่ยนชุดติจ้า
เออเราต้องเปลี่ยนชุดไม่ไม่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้มั้ง
เพื่อ
เอ็มร้อยห้าสิบแจกทอง
เออ
เอาถามความรู้สึกจริงๆว่าตอนที่มีคนเล่าให้พี่ฟังไหมว่าเฮ้ยวันนี้ในร้านไลฟ์สดด้วยมีคนเล่าให้ฟังไหม
เราน่ะเปิดโทรศัพท์ดูเราเปิดดูจะเปิดดูหวยลาวเราซื้อหวยลาว
อ่า ล่าสุดโอ้ออกอะไร
แล้วทีนี้ ออกสี่สี่กับเจ็ดห้าเราซื้อห้าเก้าห้าหกไม่ซื้อห้าเจ็ด งู
สี่สี่วันที่
เออกับห้าเก้าอันกับอันกับเจ็ดห้า
อ่า
เขาน่ะซื้อห้าหกหกห้า
โชคดีเลยเนาะทีนี้
โชคดีอะไร
เสร็จปุ๊บอ่า
ก็เลยมาเจอเอ้านารากรไลฟ์ก็เลยตกใจเลยวันพันปีว่าเคยไล่จากเกียร์เข้ามาพี่เจ้าก็เลยบอกอีกว่า เจ๊พรามน่ารักอุ้ยขอบคุณมาก
ผู้ใดมาเอินจอเจียภาพเลย
อีนามเป็นคนตั้งให้เธอมันเป็นฉายาที่ได้แต่ใดมานั่นแหละแต่ก่อนย่าย่าเท่าไงย่าเท่าดังแล้วนี่เจ๊พรามกำลังจะเริ่มดังในฮอตที่ในกระแส
พี่น้ำเหรอ
ติด
คิดฮอดพี่นนท์มาเลย
ติดเทรนในอันดับต้นๆนะครับของ TikTok นะครับเจ๊พามต้องขอบคุณน้องน้องน้ำด้วยนะครับ พี่น้องมีความรู้สึกไหนพี่น้องที่ท็อปนะก่อนไล่สดพี่น้อง พวกจะมีความรู้สึกยังไง
โอ้เธอไปถามอย่างนี้นะ ร้อยแปดความคิดเลยเดี๋ยวทีนี้
ร้อยแปดความคิดเล่นบอ หน้าเหมือนกันยังกับฝาแฝดเลยเห็นไหมเขาบอกว่าเราสองคนมันหน้าเหมือนกันท็อป
มีคลินิกที่ไหนว่างไหมพรุ่งนี้ที่แถวเพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะ
มีสยองสยองขวัญคลินิก อย่าพูดเรื่องหวยลาวเจ็บใจจริงๆเจอกันน้องท็อปครั้งแรกที่วันที่ วันที่สี่งานปิดทองหล่อมากนนไม่หล่อเหรอ
งานปิดทองหล่อมากโอ้ยเกิด เกิดมากเลยครับ
แสดงว่าหน้าหน้าท็อปมันติดทองใช่ไหมก็เลยหล่อ งานติดทองเนาะ นารานนท์เท่ากับน่ารักว่าสันแมนยุติ ของขวัญหกเจ็ดนาราไลท์น่านพระดอของขวัญปีหกเจ็ดนาราไลฟ์สดครับ
ดีใจอ่ะที่
หัวครับเจภาพ
ดีใจที่ผมเป็นของขวัญให้ทุกคนจำ
ดีใจดีใจ อืมของเก่าของเก่าของขวัญเก่าปีหกเจ็ด โตแท้โตแท้บ่นี่นาราอันนี้ของปลอมครับนี่นาราตัวปลอมครับนี่นาราตัวจริงครับนี่นี่นาราอันนี้ยะลาแต่ว่าถ้าเกิดบ้านบ้านเอื้นเชื้อราอันนี้นะ
เออชอบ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 
กูแก่เจ้าของอีกแล้ว
นั่งอยู่จากชั่วโมงเนี่ยเอา
ที่ไปกินเขาก็ไม่ได้กินหรอก
จะกินทำไมข้าวน่ะมัน ไม่ดี
แคบหมูแคบหมูอร่อยมาก
แค่หมูเหรอเออเราก็ได้แค่หมูเหมือนกัน
เออ เราได้แคบหมูเราได้ลูกชิ้นแล้วเราก็ได้ป่นปลา ดีมากเอาผู้ใดเปิดม่านรูดไว้ เออปิดม่านรูดแล้วนี่ เต็นท์นาราก็จะเหมือนซองนะครับ
มาอะไรนะ
เหมือนซอง
ซองคืออะไรอ่ะ
ซ่องซ่องนั่นไหมมีม่านรูดมีม่านอย่างพร้อม ดูหมอดูหมออยู่ไหมนออย่างคุณหมออยู่ไหมนอคุณหมอไม่อยู่ครับคุณหมออยู่ต่างประเทศอ๋อเจอแล้ว
ใครบอก
เหรอ
คุณหมออยู่ในใจเอ
ว้า แววแววแวว
หมอลำหมอลำ
หมอลำคุณหมออยู่ในใจ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากที่นาราและสุดทุกคนตื่นเต้นทั้งวงครับแม้กระทั่งพ่อเอฟภักดีพลลำ
เธอเรา
แม่
เราเดินไปในเต็นท์หมอลำเนาะพี่หน่อยวัชรินทร์แหมเอามือนี้ผมฝนตกกันหนาวเหรอวะพี่หน่อยพูดเลย
เอาพ่อคำเดียวกันเลย
เออ
ว่าฝนตกกับหนาวเด้อโมเน่น่ารักกว่าไล่สด นารากับเชื้อรานานนานรอมาตั้งนานทุกคนรอมากจริงๆเอาส่วนเราเป็นไล่สดข่อยหรือไล่สดไหมเนี่ยข่อยไม่เข้าใจ งงมาก
ขออนุญาตดื่มกาแฟนะ
อ๋อเหรอ
กาแฟสุดหรู
มีดิ้งกาแฟด้วยเหรอเราก็มีกาแฟเราอยู่ข้างนอก แต่ว่ามันเปรี้ยวว่ะ อย่าลืมหายใจละลายอย่าลืมละอย่ายิ้มหลายใจละลายมาสั้นละลาน่ารักเออ อีอย่างนี้หกสิบแปดเยเย
คิดถึงอ่ะ
เยเยคิดถึงอีกแล้วคิดถึงก็มาหานะครับที่วิเชียรบุรีไม่ใกล้ไม่ไกลพรุ่งนี้อยู่ที่หนองเรือนะครับอย่าลืมนะครับ
มักน่าลาหลายผ่านแล้วนะ
ได้มากแต่ละหลายเลยเลยพา พาคลอดให้
ให้ตรงกับวันเกิดลูกนะเรา
ให้ตรงกับวันเกิดลูกด้วย วันเกิดไปแล้ว อุ้ย
ชอบชอบผมชอบวันนี้ ผมชอบวันนี้มากเลย ชอบผมหลายที่ว่านัดฟันผ่าก้อนให้ตรงกับวันเกิดผมเนี่ยโอ้ยชอบหลาย
โอ้ยหัวจะปวด ถ้าพวกเจ้าเฮ็ดในลูกเกิดเมื่อวันเกิดกับนาราเจ้าจะเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อมันบ่ดีเด้
ทำไมอ่ะ
มันจะวุ่นวาย เกิดอะไรวุ่นวายทุกที อยากดูเลยอีกต้องมานะครับต้องมาดูเจ๊พามนะครับ วันนี้เจ๊พามก็จะออกฉากออกแขกอีก ดิ้งกาแฟน่ารักของเราก็มีเปียวกาแฟให้หน่อยดิ
ไอ้ป๊อปบอก
เปียวกาแฟเนี่ย
กาแฟอยู่ไหน
นี่วางข้างหน้าเนี่ย
ผู้ใดว่า
ของเราเหมียเธอกับข้าวกับกาแฟกลับมาเร็วๆของเราเหมียแก้วหนึ่งน่ะวางอยู่นั่นแหละ
ใครเอามาให้อ่ะ
ใส่ดารา เออเออเออเอามามาถือดีๆถือดีๆแก้วกาแฟอยู่นั่นแหละ เร็วๆเร็วๆอยากกินกาแฟแล้ว เออเออเอา
แก้วมันล้มอยู่อ่ะ จริง
จริงจัง
แก้วมันล้มอยู่
เหลือแค่นี้นะ
ใช่
กาแฟเต็มแก้ว
เอานั่งดีๆอ่ะ แล้วก็กินแคบหมูรอไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปไม่ให้ไป แม่
ว่ามึงแกล้งกูหรือเปล่านะล่ะ
ไม่อนุญาตให้ไป
เหมือนโดนแกงเลยอ่ะ เบิ่งรู้ คือเหมือนมันเททิ้งไปครึ่งนึงอ่ะ
กินกาแฟปู่ไหมแบ่งเอา
หรอ แต่ว่านี่มันเปรี้ยววะ เป็นกาแฟสดเหรอแต่ว่ามันเปรี้ยวกาแฟอยู่รีสอร์ทนะ
อืม
นี่
นี่ขอบคุณขอบคุณก่อนนี่มีคนส่งของขวัญให้ด้วย
อุ้ยขอบคุณอะไรเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นดวงดาวสิบดวงดาว แต่วันนี้ห้องพักดีนะ
ดีดี
ดีมากๆแบบ
หลับสบายมาก
ที่ว่าห้องห้าร้อยน่ะเหมือนกับห้องละแปดร้อยอ่ะ
คนละห้องหกร้อย
ห้องหกร้อยห้องหกร้อยห้องติดกันห้องห้าร้อยห้องแยกแปลกไหม
เปิดออกมามีแต่รถหมอลำระเบียบเรียบปัญญาอยู่
นาราทำล้มนั่นมีคนบอกแล้วว่านาราทำล้ม
ฮะ ทำอะไรนะ
ซื้อเฮ็ดอันนี้ล้มเป็นบอ
จะบ้าเหรอไม่ได้ทำล้มมัน
เอาถ้ามันหกนานๆแล้วมันก็ต้องหกหมดสิท็อป
มันลมอยู่แล้วผมไม่ได้เฮ็ด
ว่ามึงเฮ็ดล้มเมื่อกี้เนี่ย
เจ้าจะเชื่อใคร
เสื้อคนเหรอเนาะเพิ่นเห็นเนาะขั้นบ่เห็นนะ
เออเอา เก่งมากใช้ใช้นาราได้ <laughs> บีบีบอกเก่งมากใช้นาราได้ คืออันนี้อันนี้แกถือกล้องไลฟ์สดให้เขาเฉยๆครับ
คิดถึงบีบีจัง
ใช่แล้วครับ
อยากมีโมเมนต์ไปนั่งกินกาแฟเหมือนบ้านตัวเองอะที่ไปคาเฟ่นั้นน่ะ กูงงมาก
ที่
คาเฟ่อย่างหรูนั่งกินเหมือนบ้านตัวเอง
กางเกงเขา อ๋อกางเกงเขาแบบ
สาวนาวาทศิลป์ครับ ใช้พระเอกแล้วหนึ่งครับต้องใช้ครับไอ้ท็อปเกิดวันที่หกวันเกิดเกิดไอ้ท็อปเกิดหกหนูเกิดวันที่ห้าเดือนเดียวกันด้วยโอ้เหรอ สบายดีจากพี่น้องสปปลาวครับไลฟ์ปีละครั้งก็ยังดีเนาะใช่
เดี๋ยวเจอกันนะผมผมจะไปเที่ยวลาวอยู่
ฝากด้วยนะครับปิดวงทริปใหญ่นะครับ on tour ลาวพี่น้องคนไหนต้องการทีมงานเข้าไปร้องเพลงกันสามารถนัดจอยได้นะครับผม
ไปเที่ยวเนาะไปเที่ยว
เอาเผื่อเราหาเงินไง สักคอนเสิร์ตหนึ่ง
เดี๋ยวเขาบอกว่าเชื่อพี่นาราน
เอา ใส่ใจเด้อเชียร์กันแล้วอีหลี
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าความน่าเชื่อถือเรามันมันมากกว่าเธอแค่ไหนอะ
อ่ะดื่มชน
เพิ่นเถียงบ่ได้ด้วยน่ะ
เสียงบ่ได้แล้วต้องกินน้ำ
เพิ่นเถียงบ่ได้
คิดถึงอยากกลับไปไทยอีกแล้วมามามารีบมา รอบนี้เราจะเอารถตู้ป้ายแดงไปรับเลยนะเพราะว่าเราจะออกรถตู้ไปแล้วนารามันต้มตุ๋นให้เราไปออกรถอีกแล้ว
ล่าสุดเพิ่นซื้อรถตู้ใหม่นะครับพี่นนท์อ่ะ
ดูแล้วพังจริงๆ ไปถามแล้วถ้าซ่อมเกียร์นะประมาณแปดหมื่น
ผมก็เลยแบบยุยงให้เพื่อนซื้อรถตู้ใหม่เพื่อนก็เลยซื้อเลยมัน
ขายรถครับล่าสุดขายรถเก๋งไปซื้อรถตู้ครับตอนนี้ครับความจริงพี่น้อง รอดู เราจะติดข้างหลังด้วยคำว่าศิลปินมหาชนครับ
เธอแฟนคลับเราน่ารักไหมเธอว่า
น่ารัก
เนาะ
เออ
แฟนคลับก็จะน่ารักเหมือนเรานี่แหละเพราะเราน่ารักไงแฟนคลับเราก็เลยน่ารักด้วยใช่
เหรอ เหรอ เออดีเนาะ
อืมกินข้าวกินกาแฟ
กินแบบฝรั่งไงแต่เปรี้ยวเปรี้ยว ห้องน้ำดีวันนี้จะกินอะไรก็ได้นี่ข้างหลังเลี้ยงแถวไปเลย
ดีไหม
งานเลี้ยงปีนี้ยังคิดถึงยังยังงานเลี้ยงปีนี้ยังสิจ้างนารามาอยู่เด้อได้ครับ
คิวงานปิดวงตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับ
รีบจองนะครับ
ช่วงปิดวงใครอยากได้คอนเสิร์ตอ่าผมไปรับเชิญหรือไปอะไรติดต่อทางพวกเอได้เลยนะติดต่อไปเลยนะครับ
ติดต่อพระเยนะครับ สรุปขายที่นู่นขายรถเก๋งครับขายรถเก๋งสีดำ รถตู้ตอนนี้
ขายรถเก๋งเหรอเก็บรถตู้คันสีขาวไว้เหรอ
รถตู้มันยังขายไม่ได้ไงแต่จะประกาศขายอยู่ รถตู้ไปถามแล้วถ้าซ่อมนะมันจะหมดเก็บเป็นแสนก็เลยหยุดไว้ก่อนแต่ตอนนี้มัดจำรถเรียบร้อยรถน่าจะได้ ก่อนสิบสี่วันกุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พร้อมตกแต่งภายใน
เรานัดเรานัดไลฟ์สดหน้าวันที่สิบสี่กุมภานะ เราจะให้คนโสดทุกคนมากองกันอยู่ในไลฟ์สดเราเป็นเพื่อนกันไง
วันที่เท่าไหร่
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ไง
เหรอเราลดก็ได้วันนั้นนะ
ก็ใช่ไง
เราจะทำยังไงดีวะจะเป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไรล่ะ
แบบแบบว่ามีรถจี้คำว่าหลังเวทีจังสิแม่ให้ได้บอกว่า ปี๊ดปี๊ด รถพอผ่านรถเจ๊พามาแล้วเดี๋ยวไปนะ
นี่ไงเขาเรียกเจ๊พามเต็มเลย เธอต้องเขียนสติ๊กเกอร์หลังรถว่ารถเจ๊พามอย่างเงี้ย
โอ้ เจ๊พามน่ารักจังขอบคุณนะบ้านท่อพี่บีน่ารักอยู่แล้ว
เอา พี่โดนทำไมหน้าหยื่อจังเลยอ่ะ
โอ้ยมันกับยังมาทันได้โปะแป
เจ้ากับบอซับก็อ้ย่างด้วยเนาะ
ง ก็รอขึ้นทีเดียวไง โสดจะรออะไร
พูดถึงสิบสี่อย่าลืมนะ
พูดถึงสิบสี่อย่าลืมนะครับพี่โสดจ้ารออะไรสั่นโสดแต่
โสดจ้ารออะไรมีตัวด้วยเนี่ย ใครที่ใครที่ไม่โสดใครที่มีคู่ห้ามเข้ามาในไลฟ์สดนี้เด็ดขาดอ่า
รอ
ใช่
จ้างอะไรเอเย่นไลฟ์สดเหรอ
วันที่สิบสี่เราจะแอนตี้คนคนที่มีแฟนทุกคน
เอาที่ไปเขาว่า จ้างทีมงานไลฟ์สดมาเลยแต่เฮาเนี่ยเอา เพราะต้องไปไล่วงแหม
เฮ้ยได้นะ
เออเอาแบบเราจะทำอะไรวันนั้นนะแบบว่าเบิ้งทุกความเคลื่อนไหวเฮาสิแหม
เพราะว่าน้องที่ถ่าย เอ็ม วี ให้เราเขาก็รับถ่ายแบบนี้เหมือนกัน
นั่นแหละ
แบบกล้องใหญ่แบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย
แบบนั่งกินข้าวก็ไล่ไปสิแม่ผู้ใดมาแน่ก็ไล่เป็นแบบซื้อบัตรผ่านดูไลฟ์สดหลังเวที
ได้ โอ้ไม่ต้องขายไม่ต้องขายบัตรให้ชมฟรี
เออชมฟรีไลฟ์สดผ่านหลังเวทีกล้องห้าโตแม่
หรือเราจะแบบ ถ้าเกิดจะให้ก็แล้วแต่ศรัทธาอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วแต่สัตว์เขาไม่ต้องไปไล่หน้าเวทีแม่ไล่ทั้งหลังเนี่ย
เอ๊ะ ได้ไลฟ์ไลฟ์ข้างหลังเวที
นารากรนอนก็ไล่นาราแต่งหน้าก็ไล่
แล้วก็จะไม่รบกวนคนอื่นด้วยก็จะเอารบกวนเฉพาะคนที่เนี่ย
เออ เออไอ้หลีเด้พี่น้องพี่น้องว่างเนี่ยใครว่ามันดีเด้ ทุกคนจ้างไล่สวนมาทายหน้าเวทีบ่ข่อยจ้างมาไล่ไล่หลังเวทีเหนียวไล่บ่ข่อยสองคนสามคนเดี๋ยวมันน้องไม่แน่งเหนียว
เออ เออใช่
โอ้เจ้าเออได้ดิเนาะ
ได้
น่ารักคือน่ารักเออแม่โสดเด้อ
สรุปคนในไลฟ์ที่หายหมด <laughs> อยู่นั่นแบบสองคนเพราะว่าเขาเขามีคู่กับแบบนี้
แม่นบ่
ผมไม่มี ผมก็ดีใจอย่างหนึ่งวันวาเลนไทน์ปีนี้ต่อให้ผมไม่มีคู่ก็ตามผมก็มีขี้อยู่ตรงนี้อยู่
ล่าสุดว่ากูเป็นขี้แล้วมาดิกูสูนว่ะ ได้ยินเสียงดนตรีแล้วอยากกลับไปขอนแก่นมามากลับมาครับแม่ก็โสดเด้อจ้า